กราบผู้รู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง ทุกท่านค่ะ ชื่อบุญนาบุญศรีค่ะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อายุ 57 ปี เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี 7 ปี ปีนี้ปีที่2 เป็นผู้ควบคุมสวนป่านาบุญหนึ่งดอนตาลค่ะ วันนี้ขอโอกาสมาส่งการบ้านกับครูนะคะ การบ้านก็ เกี่ยวกับเรื่องที่ เราไม่ได้ดังใจบางเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่แบบว่าเราไม่คาดคิดแล้วเราวางใจยังไงอย่างเงี้ยค่ะครู ค่ะครั้งที่ค่ายที่บ้านราชครั้งที่แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวจะไปเข้าค่ายนะคะ จะให้ลูกไปส่ง ตอนเย็นก็เตรียมข้าวของอะไรทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วจะเอาอะไรขึ้นรถบ้างให้ลูกไปส่งที่อำเภอนางรอง ส่งรถตู้ไปขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟเขาจะออกประมาณ 2 โมง 8 โมงเช้านะคะ ก็จะไปให้ทันคิวแรก คิวแรกรถตู้นี่ที่นางรองเนี่ยก็จะไปให้ทันเพราะว่าไปรู้แล้วเวลารถออกเท่านั้นเท่านี้เรารู้หมดแล้ว ทีนี้ก็เตรียมรถไว้ลูกสาวก็เตรียมรถไว้ หันหน้าออกประตูเรียบร้อยเพราะบ้านมันแคบๆหลังบ้านมันซ้อนกันอยู่2 คันรถไปไล่อีกคันหนึ่ง ทีนี้ ตอนเช้าลูกเขาก็ไปกรีดยางกับคุณพ่อเขา เขาบอกว่าถ้าแม่จะไปก็ให้โทรขับไป แล้วก็ไปเรียกเขาออกมาจากไร่มันเป็นทางผ่านเขาจะออกมาดักตรงนั้นเขาก็ไปตั้งแต่ตี 3กว่าๆนี่แหละค่ะ ทีนี้เราก็คิดว่ากะเวลาไป ให้เลทไปสักประมาณสัก30 นาที ก่อนรถก่อนถึงนางรองเงี้ย ทีนี้ พอมาสตาร์ทรถ เอาของขึ้นเสร็จเรียบร้อยอ้าว ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดอ้าวมันเป็นอะไร อ้าวเมื่อวานนี้เขาก็ยังขับไอ้หันหน้าออกถนนอยู่นี่นา ก็สตาร์ทยังไงยังไงก็ไม่ติดเอโอเราพอทีนี้ เราจะได้ไปทันไหมเนี่ยรถไอ้ มันตี 5กว่าแล้วเนาะเพราะว่ารถนางรองในรถตู้คันแรกนี่เขาก็จะออก 6 โมงเขามาถึงจะทันรถไฟคิวนี้ อ้าวตายแล้วทีนี้แบตหมดหรืออะไรเนาะนี่เราเมื่อวานก็ยังขับอยู่ <laughs> ตอนนี้แหละค่ะคุณรู้กิเลสมันก็มาทันทีแล้วค่ะตอนเนี้ย มันว่าวุ่นจะทันรถไหมเนาะเนี่ยรถไฟเนี่ยคิวเนี้ยเรายิ่งไม่เคยขึ้นคิวอื่นๆเยอะเนี่ยเรารู้แต่คิวนี้เวลานี้ไปถึงวารินมันก็จะประมาณเที่ยงเงี้ยนะทีนี้ใจมันก็โอ้ยใจมันก็ ดูมันรีบร้อนทำยังไงดีนี่ทำยังไงดีนี่ ก็มาตรวจดูที่ใจนะคะก็ยังดีว่าเรารู้มันเป็นกิเลสรู้ว่ามันอันนี้ ใจมันว้าวุ่นใจมันกลัวจะไม่ทันมันจะร้อนรนนะคะครูเหมือนที่เราเคยเป็นมานั่นแหละ ก็มาตรวจดูที่ใจว่าเอ๊ะ เนี่ย ใจเราร้อนไปหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นเราต้องไม่ทุกข์กับมันสิ มันจะได้ไปก็ได้ไม่ได้ไปก็ได้แล้วก็หาหนทางค่อยๆคิดแล้วก็มาตรวจแล้วจะไปเอารถที่ไหนล่ะมันก็จะได้นัดลูกไว้แล้วก็เลยว่าก็มีรถอีกคันหนึ่งนะรถน้าเราน่ะเขาว่างไหมเราลองไปถามเขาดูซิเพราะว่ารถอีกคันหนึ่งมันก็อยู่ข้างในตัวนี้ออกไม่ได้ตัวนั้นมันก็ออกไม่ได้รถที่เอาเข้าไร่ทุกวันนั่นน่ะ เดี๋ยวไปยืมรถไอ้น้าดีกว่าน้าเขาจะมาไหมเนาะเดี๋ยวเขาจะอยู่ไหมเนาะก็ขี่รถไปถามน้าเขาบอกว่าเอาไปได้เลยไม่เป็นไรอ่ะเขาบอกว่าให้ป้าเอาไปได้เลยนะ ก็ทีนี้ก็ได้รถคันนั้นไปนะคะแล้วก็วางที่ใจนะคะคุณรู้ตอนนั้นมันก็เห็นกิเลสนะคะว่ามันจะกลัวจะไม่ทันรถไฟนะคะแล้วก็ มันได้หลายอย่างที่มีความกลัวมีความแบบว่าไม่ได้ดั่งใจมันก็มานะคะแต่ว่าเราก็ได้เข้ามาเรียนตรงนี้เราก็เลยรู้ว่าเราดับที่ใจของเรา ว่าได้ไปก็ได้ทันก็ได้ไม่ทันก็ได้ได้ไปเวลาไหนเราก็วางที่ใจค่ะไอ้ความร้อนรนของเรามันก็เลยลดลงมันก็ไม่ทุกข์ค่ะทีแรกๆมันก็จะมาอยู่ไม่ทันมันนะคะคุณรู้มันมาแบบ อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะมันเห็นอาการเลยนะในใจเรารู้เลยว่าโอ้ถ้าเมื่อก่อนนี่นะคะถ้าเราไม่ได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ว่า ทุกข์เนี่ยทุกข์นี่เราก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ไม่มีทางหาทางที่จะดับทุกข์ที่ใจที่ก็ไม่ได้นะคะมันก็จะทุกข์ยิ่งใหญ่เผลอๆก็จะพานให้ ถึงพ่อบ้านนู่นแล้ว ทำไมไม่เช็ครถทำไม <laughs> มันก็จะไปนู่นเลยนะเดี๋ยวนี้เราก็ไม่โทษใครเพราะว่าอาจจะเป็นวิบากของเรามั่งที่เราเขาจะต้องมาทดสอบให้เราว่าใจเราหน่ะวางได้ไหม หรือยังทุกข์เหมือนเดิมยังร้อนรนเหมือนเดิมเนี่ยเข้ามาทดสอบเราเราก็ได้รู้ตรงนี้ค่ะคุณรู้แต่ใจก็สบายแล้วก็นั่งรถไปทันก็ได้ไม่ทันก็ได้ไม่เป็นไรทันเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นไม่ทันก็ไม่ไปพอระวางอย่างนี้นะพอไปถึงบุรีรัมย์ มันก็เกือบไม่ทันรถนะคะเหลือ จาบช่วยแล้ว รถ ไปถึงบขส.เขาก็ว่าโอ้ เนี่ยไปว่าลินนะรถไฟ คิว8 โมงนี่ด่วนเลยเขาก็ช่วยนะก็ดีก็เปิดทางให้ ทันพอดีรถก็มาจอดรอรถไฟก็ได้ขึ้นพอดีค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ดีเลยค่ะมันก็มีช่องทางออกเลยค่ะ ก็คงจะประมาณนี้ค่ะครูสาธุค่ะเล่าสภาวะให้ฟังได้ฟังค่ะ
ค่ะ นี่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องของว่าถ้าเราวางใจได้ผลมันที่เกิดขึ้นเนาะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะมันที่ว่าดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงเนี่ย เพราะไม่มีตัวที่ว่า จะเอาของเราแล้วเนี่ยตัวอยากได้ดังใจของเราแล้วปรากฏว่าพอผลมันออกมามันก็ดีที่สุดนะมันส่วนใหญ่มันก็จะได้
ค่ะใช่
ส่วนใหญ่มันก็จะเกือบไม่ได้แปลว่าได้ใช่ไหมคะเกือบไม่ทันนี่แบบ
ไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีกิเลสอยู่ไม่แน่นะมันอาจจะเกือบทัน แต่ไม่ทัน
ค่ะ ค่ะเชื่อมากเลยค่ะคุณรู้เรื่องนี้ถ้าเราวางใจเนี่ย
มัน อาจจะเป็นการมันอาจจะเปลี่ยนเหตุการณ์ให้เรา เป็นในด้านที่ไม่ดีก็ได้นะตรงนี้เราไม่รู้นะคะแต่ว่า ถ้าพวกเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเราวางใจได้แล้วมันจะได้เป็นส่วนใหญ่นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่เอา ได้นี่แหละก็จะเป็นอันนึงเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะเหมือนเราจะชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการวางใจให้ได้ ผลมันจะเป็นอย่างไรเนี่ย ถ้าเราวางใจได้แล้วผลจะเป็นยังไงบางครั้งเรายังกำหนดไม่ได้หรอกอย่างนี้ไปก็ไปก่อนใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ทันก็ค่อยทันก็ทันอ่ะถ้าไม่ทันก็ค่อยคิด ต่อว่าจะทำยังไงอย่างเงี้ยมันคิดล่วงหน้าไปมันก็ไม่ได้นะมันก็ทุกข์เปล่าๆบางทีคิดล่วงหน้าไปยังไม่ใช่อยู่สถานการณ์จริงอ่ะ
ใช่
มันก็ยังไม่จริงหรอกไปอยู่ตรงหน้านั้นอ่ะถ้าเจอปัญหาแล้ว เราอยู่ตรงหน้างานอยู่หน้าสถานีแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีแนวทางแก้ไขใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คือไปดูก่อนอย่างเงี้ย ยินดีกับอาบุญนานะคะอาบุญนาได้สภาพของจิตที่
ค่ะ
มันมีทางออกอะว่าคิดยังไงจะไม่ทุกข์ แล้วถ้าเราเปรียบเทียบได้ด้วยว่ากับอดีตเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันมี
ค่ะ ค่ะ
ปัญญาเพิ่มขึ้น ที่จะทำให้เราไม่ทุกข์ได้ปัญญาในระดับที่ทำให้เราไม่ทุกข์ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนก็ต้องหาแพะมารับบาปจากความทุกข์ของเรา ตอนนี้แพะรอดตัวนะ
ใช่ค่ะ <chuckles> เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะครูรู้ตั้งแต่เข้ามาเรียนเนี่ยวางใจได้เยอะได้หลายเรื่องอยู่ค่ะไม่ค่อย ค่ะ
พ่อบ้านคงบอกว่าคุ้มที่ส่งเรียนคุ้มที่ให้เข้าเรียนปล่อยให้เรียน
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
<laughs> เชิญอาสมใจค่ะ